แสงวิทยาสร้างศิษย์สมอุดมการณ์ดังสายธารหลั่งไหลรินไม่สิ้นเอ่ย ปณิธานสู่ปีที่ สี่สิบห้า ของโรงเรียนแสงวิทยา โรงเรียนแสงวิทยาก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า โดยคุณปู่สุวรรณตอแสงจันทร์ด้วยปรัชญาที่ว่า ภาคเพียรเรียนวิชาส่งเสริมการศึกษาเยาวชน บริหารงานต่อโดยคุณครูวิทูลตอแสงจันทร์อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแก่งคอย ปัจจุบันมี คุณครูพเนศตอแสงจันทร์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูเกยูนตอแสงจันทร์เป็นที่ปรึกษา มีวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนแสงวิทยาเน้นเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้เรียนมีความสามารถด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์การสื่อสารภาษาอังกฤษภาษาจีนมีบุคลิกภาพที่ดีมีวินัยรักความเป็นไทย ดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและมีคุณภาพตามมาตรฐาน โรงเรียนแสงวิทยาพัฒนาก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งมีเป้าหมายในการดำเนินงานที่ชัดเจนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คือ เรียนอย่างมีความสุขสนุกกับกิจกรรม รับรองมาตรฐานนำภาษาสู่สากล ไอ ซี ที สู่โรงเรียนคู่ฝัน นวัตกรรมสู่การเรียนรู้บูรณาการ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ แสงวิทยามุ่งสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ แสงวิทยาสร้างพลังการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล เพื่อมุ่งพัฒนาลูกแสงวิทยาในหลากหลายด้านด้วย การพัฒนาสมองและการเรียนรู้ การสอนแบบบูรณาการเพื่อพัฒนาพหุปัญญา การพัฒนาสุนทรียภาพทางอารมณ์ การเรียนรู้แบบโครงงาน การใช้ภาษาและการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ การพัฒนาบุคลิกภาพ หลักคุณธรรมนำชีวิต ลูกแสงวิทยา ยึดมั่นในการทำความดีในหกด้าน คือ มีความรับผิดชอบ ความเสียสละ ความขยัน ความประหยัด ความกตัญญู และความซื่อสัตย์ ซึ่งจะบันทึกในสมุดบันทึกความดี และนำไปฝากธนาคารความดี เพื่อสะสมคะแนนให้ผู้ปกครองชื่นชม ลูกแสงวิทยา ปฏิบัติเป็นที่ชื่นชอบแก่บุคคลทั่วไป ได้เป็นตัวแทนเด็กไทยในการนำเสนอแนวคิดกลยุทธ์การเสริมสร้างวินัยของศาสนิกชนไทย ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ทุกเช้าวันศุกร์ โรงเรียนได้นิมนต์พระคุณท่านจากวัดแก่งคอยมาบิณฑบาตเป็นประจำ ให้ลูกแสงวิทยาได้ตักบาตรร่วมกับผู้ปกครองอิ่มบุญกันทั่วหน้า ทั้งนี้โรงเรียนผู้บริหารและนักเรียน ต่างจึงได้รับรางวัลเมืองไทยเมืองคนดี จากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารกิจการนักเรียน สมาชิกสภานักเรียน ซึ่งจำลองแบบมาจากการปกครองส่วนท้องถิ่น อันเป็นส่วนสำคัญในการช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องในโรงเรียน ลูกแสงวิทยารักความเป็นไทย มีสัมมาคารวะ ทักทายกันด้วยการไหว้ ทั้งผู้ปกครอง คุณครู เพื่อนๆ มีคาถาของการมีสัมมาคารวะว่า สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ และร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและประเพณีอย่างสม่ำเสมอ เช่น วันแม่แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ ลูกแสงวิทยา ได้แสดงผลงานถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ และได้แสดงความรักซาบซึ้งในพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ ลูกแสงวิทยาทุกคนร่วมแต่งกายแบบไทย และประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ ในประเพณีลอยกระทงอย่างสนุกสนาน และนำไปลอยในสระว่ายน้ำของโรงเรียน เป็นภาพที่สวยงาม น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง ยังร่วมกับโรงไฟฟ้าแก่งคอยสอง และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดกิจกรรมนักสืบสายน้ำ และก่อตั้งชมรมลูกแสงวิทยารักป่าสัก ในการร่วมศึกษาและดูแลคุณภาพน้ำในลำน้ำป่าสัก อันเป็นที่สนใจแก่นักศึกษาจากสถาบันพระปกเกล้ามาศึกษาดูงานของชมรม นอกจากนี้ยังรู้จักการผลิตสินค้าและนำของใช้มือสองมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอย่างมีคุณค่าตามโครงการลูกแสงวิทยาซื้อได้ขายเป็น ด้วยโครงการพัฒนาศักยภาพทุกกลุ่มสาระกว่า สามสิบหก โครงการ ลูกแสงวิทยามีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการได้คะแนนเฉลี่ยในระดับ สองถึงสี่ จำนวนร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดสาม และมีผลคะแนนเฉลี่ยการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สูงกว่าหลายโรงเรียนในจังหวัดสระบุรี นอกจากภาษาไทยแล้ว ลูกแสงวิทยา สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเรียนจากคุณครูต่างชาติ ในปีการศึกษานี้ โรงเรียนยังนำหลักสูตร My First English Adventure จากประเทศอิสราเอล มาใช้เสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาอังกฤษ มีการจัดค่ายภาษาอังกฤษ ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ลูกแสงวิทยาได้รับรางวัลการพูด และการแสดงละครภาษาอังกฤษระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียนได้มีโครงการความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ยูนาน ในการส่งคุณครูชาวจีนมาสอนภาษาจีนให้แก่ลูกแสงวิทยา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษา ความสามารถนี้เองลูกแสงวิทยาจึงได้รับคัดเลือกจากสำนักงานส่งเสริมและประสานงานเยาวชนแห่งชาติ ไปศึกษาภาษาและวัฒนธรรมที่สาธารณรัฐประชาชนจีนอีกด้วย และยังได้รางวัลการพูดสุนทรพจน์ภาษาจีนจากงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ลูกแสงวิทยามีความรู้ในการเรียน และยังมีทักษะความสามารถ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์กีฬา ได้เข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ เฉพาะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ ได้รับรางวัลระดับสหวิทยาศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน รางวัลระดับจังหวัดจำนวน สิบเจ็ด คน และรางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคกลางและภาคตะวันออกจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ใน สิบเอ็ด รางวัลด้วยกัน
เรียนที่หมู่บ้านใช่ไหม บ้านติดกันชวนรวมบ้านกันน่าจะเอาหรือไม่ ตะวันมันวันไหนจะเช่าเป็นไฟมาโหรับทันที อ้าวโหไว้ก่อนแล้วกันละโหรอวันมันพอวันโชคดี
น้องเบส หรือพานุวัฒน์ฐานะหนุ่มน้อยวัย สิบเอ็ด ขวบจากสระบุรีคนนี้มีพี่น้อง สี่ คน มีน้องฝาแฝดเป็นผู้หญิงอีกคน ครอบครัวมีอาชีพขายรองเท้า เบสเป็นเด็กร่าเริงชอบแสดงออกจนได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปประกวดร้องเพลงแข่งขันระดับเขต และระดับภาค สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน แล้วยังได้รางวัลเหรียญทองงานหัตถกรรมนักเรียน จนทำให้แม่ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นไปด้วย แม่ของเบสเคยคิดจะฆ่าตัวตายเพราะกิจการไม่ดี ขัดสนทางการเงินแต่ก็ได้ลูกๆคอยให้กำลังใจ จนกลับมาลุกขึ้นสู้กับปัญหาและค่อยๆแก้จนผ่านพ้นมาได้ ปัจจุบันเบสเรียนอยู่ที่โรงเรียนแสงวิทยาในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี และทุกๆวันอาทิตย์ ทุกคนในครอบครัวจะชวนกันไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่สถานธรรม ขัดเกลาจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี และแม่มักสอนลูกๆอยู่เสมอว่า ให้รู้จักเป็นผู้ให้ไม่ใช่คอยรับอย่างเดียว
บังเอิญในช่วงนั้นโรงเรียนแสงวิทยาเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนหนึ่งเดียวที่กล้ายืนยันว่า มีกระบวนการเรียนการสอนครบครันมีอาคารสถานที่ มีครูบาอาจารย์ที่ ได้รับ ดีกรีหรือว่ามีวุฒิสูงวุฒิสูงมาให้ความรู้ นอกจากนี้ก็ยังมีศิษย์เก่าหลายคนที่ได้มีความก้าวหน้าในวิทยาการ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นแพทย์หญิง เป็นเจ้าที่ พยาธิวิทยาของโรง โรงพยาบาลรามา แล้วก็เป็นนอกจากเป็นทหารอากาศก็ยังมีเพื่อนผมอีกคนที่เป็น ทหารบกอยู่ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นศิษย์เก่าที่ได้สำเร็จการศึกษา เยอะผมเชื่อว่าโรงเรียนแสงวิทยานี้สามารถผลิตลูกศิษย์และสามารถต่อสู้กับโรงเรียนในระดับ อำเภอหรือต่างอำเภอได้
จากก้าวแรกจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สี่สิบห้า ปี ความภาคภูมิใจของชาวแสงวิทยาทุกคน พร้อมที่จะเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่นสู่ความเป็นหนึ่ง เพื่อลูกแสงวิทยาทุกคนจะเป็นคนดีมีคุณธรรม มีความรู้ในสังคมและประเทศชาติตลอดไป